มาพี่น้อง ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว ยายก็สิมาเฮ็ดกับข้าวจ้า ไฟกำลัง มื้อนี้เฮ็ดเตาถ่าน เครื่องปรุงขนมาเรียบร้อย <laughs> เพราะว่าเตาถ่านกับอัน ทางครัวมันอยู่คนละหม่องละบ่อน มาผัดกันเลย รอกระทะฮ้อนกันพี่น้องจ๋า ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย เพราะว่าไก่มันผัด ว่าสิผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราไก่วันนี้จ้า ของทุกอย่างขนมาไว้ใกล้ๆ จ้า สิบ่ค่อยเห็นหน้ายายปานใดเด้อ ยายตั้งกล้องไว้ ผัดเครื่องให้มันหอมก่อนพี่น้องจ๋า ยายกะโขลกกระเทียม ใส่พริกแล้วก็พริกไทยจัก โอ้ย <coughs> กินมาหาคนแล้วเนี่ย กระเทียม หัวหอมแดง ใส่จักเงียงหนึ่ง <coughs> โอ้ย พริกมาหาคน ควันมาหาคนแล้วนี่ คันบ่จามบ่แม่นผัดกะเพราเนาะพี่น้อง ผัดกะเพราลูกทุ่งจ้า ของทุกอย่าง เครื่องปรุง เครื่องประกอบ อยู่กับสวน เช่นใบกะเพรา <laughs> ผัดแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ยายก็สิผัด ยายสิมักเอาน้ำปลา พวกน้ำปลา พวกนี่ล่ะ เพิ่นจะได้เข้าเนื้อไก่ ใส่ผงปรุงรสจักหน่อย ใส่อันนี้จักหน่อย ยายก็สิบ่ให้มันไก่สุก เนื้อมันสิบ่อร่อย ใส่น้ำลงไปเลย น้ำล้างครกจ้า ปล่อยให้ไก่เพิ่นเดือดไปนี่ สุก เพราะว่ามันมีกระดูกนำ เนื้อสะโพก ขาสะโพกนั่นล่ะ ยายก็เอิ้นบ่ถืก มันมีกระดูกนำก็ปล่อยให้มันเดือดจักหน่อย เพิ่นสิได้สุก ผ่อนไฟเข้าไป เอาฟืนแกมแซมนำ เพิ่นก็สิบ่สุกยากปานใดดอกติ แค่กระดูกสุก เนื้อไก่ก็บ่ นี่แหละ สุกไวอยู่ กระดูกเพิ่นสุกจักหน่อย ปล่อยให้เดือด เพื่อเลือดพล่าน เดือดพุดๆ ก็แล้วฝาหม้อมาปิดนำ เอาน้ำใส่พอคลุกคลิกเคี่ยวลง น้ำงวดลงคลุกคลิกก็เอาทันตัว คันไฟดีๆ มันก็บ่สุกยากดอก ไก่ ใส่เข้าไปเลย ปุ๊ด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  เดือด ได้ที่หรือยัง ยายเอาซีอิ๊วหวานใส่จักหน่อย พอ โอ้ เดือดได้ที่ บุบบุบ ผัดกะเพราลูกทุ่ง ใส่กะเพราเข้าไป ใส่หลายๆ โลดกะเพรา บ่อึดพี่น้อง อยู่สวนยายบ่อึด ยายก็สิใส่น้ำมันหอยลงไปพร้อม โอ้ หมดแล้วตัวกระปุกนี่ เอาไหม เปิดฝาอันนี้ก่อน ใส่เข้าไป เน้นน้ำมันหอยจ้า ใส่น้ำตาลลงจักหน่อย เรียบร้อย พี่น้องจ๋า ผัดกะเพราแสนอร่อย ของยายโจมจ้า พอดีน้ำขลุกขลิก